กลับมาแล้วค่ะสำหรับคลิปที่2นะคะ ก็มาอีกตัวหนึ่งนะคะของ Medileen นะคะ ก็จะเป็นสีเดิมนะคะ แต่ว่าให้ดูตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนชื่อไป ตัวนี้เป็นตัวสิวนะคะ ช่วยรักษาสิว สิวอุดตันหรือสิวอะไรบางคนเนี่ยเป็นสิวที่แบบเหมือนมองไม่เห็นกับ ทั่วไปอย่างเงี้ยสมมติมองอย่างเงี้ยไม่เห็น แต่ถ้าเกิดออกแดดเนี่ยจะเห็นเนี่ย ก็คือใช้ตัวนี้ได้นะคะ ก็คือหมายความว่าคุณมีสิวอุดตันอยู่ใต้ผิวแต่คุณมองไม่เห็นนะคะ สิวอุดตันจะเป็นแบบเม็ดเล็กๆๆๆอะค่ะ แต่จิกไม่มีนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะรอยยุงกัดไม่ใช่สิว ก็อันนี้นะคะวิธีการใช้เนี่ยก็คือทาได้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดจากเรตินอลดีไฮด์นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ได้รับการขนานนามจากฝั่งยุโรปและอเมริกาว่าเป็นตัวที่รักษาสิวได้ดีที่สุดและไร้ผลข้างเคียงนะคะ ก็คือไม่ก่อให้เกิดผิวบาง เขาเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A ค่ะ วิตามิน A เนี่ยก็ปกติเดิมเราจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าอยากสิวหายก็ต้องใช้กรดวิตามิน A นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานหรือว่าการทา แต่ปัญหาคือปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้นะคะ คือหน้าบาง แล้วก็เกิดอาการแสบแดงได้ง่ายนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีปัญหานั้น เพราะเป็นอนุพันธ์ก็คือคิดค้นมาให้ปลอดภัยแล้วนะคะ แล้วตัวนี้สารสกัดที่ชื่อว่าเรตินอลดีไฮด์เนี่ยมีแค่7แลบทั่วโลกเท่านั้นเองนะคะ ที่ผลิตได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันขึ้นรูปได้ยากแล้วมักจะขึ้นแล้วแตกตัวไม่สำเร็จนะคะ ก็เลยทำให้ ไม่เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ เพราะว่ามันขึ้นรูปได้ยากนะคะ แต่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเขาผลิตกันสำเร็จเนี่ยแลบอื่นก็คงจะมีออกมาหนาตานะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นสารที่รักษาสิวได้ดีที่สุด กลไกของการรักษาสิวนะคะ การรักษาสิวแล้วแต้มสมมติแต้มยาให้มันยุบไปเนี่ยไม่ใช่การรักษาสิวที่ถูกต้อง เพราะว่าสุดท้ายหัวมันจะยังอยู่ข้างใน วันหนึ่งเนี่ยเมื่อเราพักผ่อนน้อยหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะเกิดการอักเสบขึ้นมาอีก แล้วถ้าเราแต้มยาให้มันยุบลงไปอีกเนี่ยมันก็จะยุบลงไป แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันอักเสบขึ้นมาอีก เราก็ไม่เอาออกอีกแต้มยาอีกเนี่ย ไปมาๆนะคะ ถึงเวลาที่สิวเม็ดนั้นจะต้องหลุดเองมันจะขึ้นมาแล้วสะกิดนิดเดียวคือหลุดเลย แต่มันก็อาจจะใช้เวลาแบบเกือบปีอยู่ แต่ประเด็นคือผลที่ตามมาคือหลุมสิวค่ะ เป็นหลุมสิวแน่นอนนะคะ อย่างนี้ก็คือไม่แนะนำให้ทำวิธีนั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือกลไกของเขาเนี่ยจะไปสลายหัวสิวด้านล่างสมมติว่าจิ๊บเป็นสิวตันตรงนี้ แต่จิ๊บไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไรอย่างเงี้ย พอทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นหนองนะคะ เป็นหนองไม่ต้องตกใจนะคะ ให้ใช้ cotton bud เนี่ยกดออกเบาๆค่ะ แค่นี้ค่ะ คุณก็จะหายขาด เพราะว่า Medileen นะคะ สโลแกนของเราคือเน้นการรักษาผิวนะคะ ระยะสั้นแต่ให้ผลระยะยาวคือเลิกใช้อะไรเนี่ยก็ไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกันก็คือว่าเน้นการรักษาสิวจากปัญหาของสิวก็คือกลไกการรักษาของเขาคือปรับเปลี่ยนหัวสิวให้เป็นหนองด้วยนะคะ แล้วประเด็นที่2ก็คือปรับต่อมไขมันที่ทำงานผิดปกตินะคะผลิตน้ำมันได้น้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแก้ปัญหาพวกสิวฮอร์โมนหรืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สิวสเตียรอยด์เนี่ยเป็นที่นิยมมากเพราะว่าลูกค้าแบรนด์เราเนี่ยประมาณ 80% เนี่ยเป็นสิวสเตียรอยด์นะคะ ก็หายกันไปเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ ต้องทำใจเรื่องเคสสเตียรอยด์เพราะว่าก็เป็นสิวที่ค่อนข้างใช้เวลาค่ะ ตัวนี้นะคะ อย่าลืมว่าถ้าเกิดใช้แล้วเป็นหนองเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะเป็นกลไกการรักษาของเรตินอลดีไฮซึ่งหางานวิจัยอ่านได้ในเว็บไซต์ของ Medileen นะคะ แล้วก็ตัวที่ 2 ของคลิปนี้นะคะ ก็คือ Medileen Glow นะคะ ตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถูกคิดค้นมาเพราะว่าผิวคนไทยเนี่ยค่อนข้างเจอมลภาวะแวดล้อมที่เป็นพิษเยอะ แล้วก็ เขาเรียกว่าเหมือนบ้านเราก็จะขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าอากาศเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็ถูกคิดค้นมาให้สามารถดูดสารพิษอย่างจิ๊บเนี่ยแต่งหน้าทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ย cleansing ล้างออกไม่หมดนะคะ ก็จำเป็นที่ต้องใช้ไคโตซานเนี่ยดูดออกมาเพราะไคโตซานเนี่ยเขาก็จะมีวิจัยว่าสามารถดูดปรอทดูดสารแบบตะกั่วสารเคมีต่างๆนะคะ บางทีควันรถยนต์อะไรเงี้ยสะสมบนหน้าเรามันก็ทำให้ผิวเราเนี่ยอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เกิดความแก่ได้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวดูดออกมา แล้วก็ บางคนเนี่ยเป็นสิวหนองแล้วไม่อยากกดเพราะเวลากดแล้วมันจะเป็นแผลเป็นใช่ไหมคะก็สามารถที่จะ mask แล้วก็ดึงออกมาได้เลยหนองก็จะติดออกมานะคะ ตัวนี้คือเป็นตัว top มากนะคะ ขายดีมากๆค่ะ 3 เดือนเราขายไป 25,000 กล่องแล้วก็ตอนนี้นะคะ ของที่บริษัทเนี่ยคือหมดสต็อกแล้วเหลือแค่ตัวแทนเท่านั้นนะคะ แล้วก็คือจะมาอีกทีเนี่ยอาจจะปลายเดือนกุมภาเลยก็อาจจะต้องแบบถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลองเนี่ยก็แนะนำให้ลองนะคะ ตัวนี้คือดีมากๆเลยค่ะ ก็คือตัวไคโตซานเนี่ยมาไป 10 นาทีแรกนะคะเขาจะดูดสารพิษออกมาจากใบหน้า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะปล่อยตัวสารบำรุงที่อยู่ในนี้นะคะ หลังจากที่ดึงแผ่น mask ออกปุ๊บเนี่ย ก็คือผิวขาวเลยนะคะ1 step เท่ากับการทำ IPL 3 ครั้งนะคะ แล้วก็ ตัว Essence เนี่ยก็จะรู้เลยว่าแบบ ส่วนผสมสารออกฤทธิ์เนี่ยคือเขาเรียกว่าส่วนผสมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มี EGF ด้วยคือ Growth Factor ซึ่ง Growth Factor ของเราเนี่ยก็พิเศษที่เราสั่งมาจากอเมริกานะคะ เพราะว่า Growth Factor ที่ดีที่สุดเนี่ยอยู่ที่อเมริกานะคะ ก็สั่งมาผสมในนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะ1สรรพคุณนะคะผลัดเซลล์ผิวทุก 15 วัน 2 ลดการเกิดสิวและลดการอักเสบของสิว 3 เนี่ยก็คือดูดสารเคมีออกจากหน้านะคะ คือต่อให้คุณบอกว่าหน้าคุณใสอยู่แล้วเนี่ย คุณก็จำเป็นต้องใช้เพราะคุณก็ไม่รู้ว่าสารเคมีมันตกค้างเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมาะมากๆ ใช้แค่ทีละ1ครั้งแล้วก็4เนี่ยสำหรับคนที่ต้องการมีผิวขาวแล้วทำทรีทเมนต์อย่างเร่งด่วนเนี่ย ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์4ตัวด้วย แล้วก็เดี๋ยวแป้งเนี่ย จะมา present ตอนได้ตลับจริงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมา present ให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง แต่รับรองว่าดีแน่นอนค่ะเพราะจิ๊บใช้วิธีการคิดค้นจากปัญหาของผู้หญิงที่มาปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นสิวหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเอาปัญหาของลูกค้ามาดัดแปลงเป็นแป้งนะคะ โอเคค่ะ แล้วยังไงขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม แล้วก็ไว้ว่างๆจะมาอัดคลิปเผยเคล็ดลับให้ดูใหม่ค่ะ บ๊ายบาย